สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เอ่อ มาบอกการวิธีใส่โค้ด เพราะว่าเอ่อเมื่อวานนี้ผมทำคลิป แต่ผมไม่ได้บอกวิธี เป็นยังไง สอนผู้เล่นใหม่ แต่ลืม ลืมบอกวิธีใส่โค้ด ก็คือให้เรามากดที่รูปโปรไฟล์ของเรา ตรงนี้ แล้วก็มากด รับรหัสโค้ดเปิดใช้งาน แล้วก็พิมพ์ไปเลย ผมจะแปะเอาไว้ตรงด้านข้างนะ ก็ได้อะไรบ้าง ผมก็ไม่รู้ ผม ผม ผมจำไม่ได้แล้ว โอเค ก็ไปชมคลิปกันเลยนะ แม่ สอนทุกอย่างยกเว้นวิธีใส่โค้ด เยี่ยมจริงๆเลย สวัสดีครับ ก็ ก็มาพบกับผมอีกแล้วก็ อันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะ กับรหัสนี้ แต่เอ่อถ่ายคลิปดึกไปหน่อย ก็เหมือนเดิมนะ ก็ใครที่จำไม่ได้ก็ ผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำให้ซื้อสมุด ชื่อซื้อไอ้พวกนี้ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดพลังงาน ก็คือไอ้ชิ้นเนื้อนั่นแหละ ส่วนไอ้พวกนี้ก็เก็บเอาไว้ อนาคตได้ใช้แน่นอน แต่ตอนนี้ก็ ถ้าเกิดมีเอ่อความจำเป็นก็ใช้ก็ได้ ตอนนี้การอัปเกรดก็มีประมาณนี้นะ คือ แนะนำให้อัพเรียวมะถ้าเกิดมี ส่วนตัวอื่นๆก็อัพอัพไปเลย ส่วนอันนี้ผมก็แลกมาแล้วนะ ตัวที่เราจะได้ใช้บ่อย บ่อยมากในอนาคต ก็คือเป็นตัวที่เก่ง เก่งที่สุดในเกม ไม่ไม่ใช่ เป็นตัวที่มีประโยชน์ที่สุดในเกม ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเปิดได้หลายวันแล้วนะ เพราะดูจากที่คนมีคุมะดาวเขียว อ่า น่าจะเปิดได้หลายวันละ อันนี้สายเติม ก็ไม่มีอะไรมากก็มีอยู่ประมาณนี้ ส่วนของก็เปิดเปิดไปเลยนะ อันนี้ผมก็เปิดหมดแล้วไม่มีอะไรดองเอาไว้ ไม่เหมือนกับรหัสเก่าที่ดองเอาไว้ เพื่อจะได้ทำคอนเทนต์ในอนาคตไง แต่ว่าพอเป็นรหัสใหม่ปั๊บเรา เราต้องคือเอามาใช้ก่อน เพราะว่ามันจำเป็นแล้วตอนนี้ เพราะว่ามันเป็นรหัสใหม่ไม่ใช่รหัสเก่า รหัสเก่าของมันแบบเหลือๆไง อันนี้ ก็ คนไทยเยอะอ่ะ มีคนไทยค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าคนไทยก็จะแห่มาเล่นเซิร์ฟใหม่ๆกัน ก็ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือไม่รู้ก็ แนะนำให้เอ่อไป เอ่อ เขาเรียกไง กลุ่ม Facebook ของคนไทย แค่พิมพ์ชื่อเกมเข้าไปแค่นี้เจอแน่นอน อันไหนที่เป็น ที เอช ก็คือคนไทยหมดเลย นี่ภารกิจผมก็ทำได้ประมาณนี้ก็ทำเรื่อยๆ ส่วนภารกิจรายวันก็ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ใช้คำว่าเล่นหนึ่งวันดีกว่า เพราะ วัน วันแรกที่ผมเข้าเซิร์ฟนี้มาใช่ไหม มันเป็นช่วงดึกแล้ว อ่ะ ช่วงนั้นก็จะเป็น เอ่อ เที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะ ก็เหมือน เล่นอยู่ประมาณ วันครึ่ง หนึ่งวันกับอีกครึ่งอ่ะ ก็ผู้เล่นใหม่ผมก็ ก็แนะนำไม่ถูกเหมือนกันนะ คือแบบ มีคนบอก โอ้ สอนผู้เล่นใหม่หน่อย ก็ ก็ผมเป็นคนที่แบบ สอนคนไม่ค่อยเป็นอ่ะ คือถ้าเกิดให้สอนอย่างอื่นอ่ะ ผมพอทำได้นะ แต่พอสอนเรื่องเกมหรือเรื่องอะไร อย่างนี้คือผมสอนไม่ได้ เพราะว่าไอ้เรื่องพวกนี้เราต้องศึกษาเอง อ่ะ คลิปที่แล้วไม่ได้บอก หรือว่าบอกไปแล้วก็จะบอกอีกเหมือนเดิม โอเค เราจะมาบอกเกี่ยวกับรายละเอียดของ อาร์ อี เอส แล้วก็ เอ ซี ซี มันคือค่าสถานะของอะไร อาร์ อี เอส ก็คือค่าสถานะป้องกันบัฟ ส่วน เอ ซี ซี ก็คือค่าสถานะ มีโอกาสติดบัฟ ก็คือ เอ่อ นี่ เรียวมะ สกิล อัลติเมท มีโอกาส ห้าสิบสอง สร้างความเสียหายให้กับศัตรู ด้วย debuff พิษ ถ้าเกิดใส่ เอ ซี ซี ก็จะมีโอกาสติด buff พิษมากขึ้น เอ่อ ใช่ มีโอกาสติด buff พิษมากขึ้น คือบางที เราใช้ skill ไปใช่ไหม เราอาจจะแบบ ศัตรูอาจจะติดพิษแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราใส่ เอ ซี ซี ไป มันก็จะมีโอกาสติด พิษเพิ่มสองตัว แต่ว่าไอ้พวก เอ ซี ซี นี่ เอ่อ เซิร์ฟเวอร์ ห้าหก ผมก็ ไม่ได้เล่นนะ มีแค่ใส่แค่ เอ่อ วงเดียวให้กับ คุซัน ส่วนค่าสถานะ ค่าสถานะ อาร์ อี เอส ก็คือป้องกัน อ่า เรียวมะ มีพิษใช่ไหม อ่า เราใส่ อาร์ อี เอส มาก็ จะทำให้โอกาสติดพิษน้อยลง สมมุติว่าจาก ห้าสิบสอง เนี่ย ก็จะเหลือ ก็ต้องไปดูนะว่ามันลดเท่าไหร่ อ่า จาก ห้าสิบสอง ลดเหลือแบบ มีโอกาส สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ ส่วนค่าสถานะ ดี เอ็ม จี ดี เอ็ม จี ผมก็ไม่อยากจะการันตี แต่ มันจะเป็นเหมือนค่าสถานะ เอ่อ โจมตี ก็คือการตีธรรมดา ก็คือแบบตีโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะนี่แหละ ไม่ใช่อันติเมต หรือเปล่า ไม่รู้ เดี๋ยวขอลองก่อน คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด เออ แต่ แต่ผมก็เป็น เอ่อ ผู้เล่นค่อนข้างนานแล้วนะ แต่ก็ไม่ผิดเหมือนเดิม เพราะว่าคนเราผิดพลาดกันได้อยู่แล้ว เอ่อ ค่าสถานะ ดี เอ็ม จี ผม เดานะ ว่ามันน่าจะเป็นค่าสถานะที่ ที่เกี่ยวกับการโจมตีสักชนิดหนึ่ง ที่จะต้องติดคิ แล้วก็หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า ตัวละครไหนต้องใส่ไอเทมอะไร ก็ถ้าเกิด คุณพอแบบศึกษาหาข้อมูลแล้ว คุณก็จะพอพอจะรู้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้คุณก็กดคำว่าไกด์ คลิปที่แล้วผมสอนหรือเปล่าจำไม่ได้ สอนใหม่เป็นยังไง เออ เรา เราก็จะสอนใหม่ ก็คือดู อ่ะ เนี่ย ดู แนะนำใส่อุปกรณ์ ดี เอ็ม จี Critical ใส่ ดี เอ็ม จี กับ Critical นะ เอ่อ D อุปกรณ์ ดี เอ็ม จี ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ ไอเอ่อ เซิร์ฟเวอร์ห้าหกที่ผมเล่นที่มันฟูฟู ผมก็ไม่มีอุปกรณ์ ดี เอ็ม จี หรือมีแต่ผมไม่ได้สังเกต อ่ะ ก็ คือตัวละครพวกนี้ก็อัพอัพไปเลย พยายามอัพให้ถึงระดับสีม่วงพอ คือระดับสีนี้ อย่าให้มันไปเกินนี้ ก็คือสีม่วง สีม่วงแบบกรอบสีม่วงเลย ไม่ต้องไป สีม่วง เอ่อ หนึ่งเม็ด สีม่วงสองเม็ด โอเค เข้าใจตรงกันนะ ส่วนเพชรเห็นไหม เราก็เก็บเอาไว้ อนาคตถ้าเกิดได้ใช้ ยามจำเป็นมันก็จะมีใช้ ส่วนร้านเหล้าผมก็ เอ่อ สุ่มไปหลาย หลายครั้งมาก แต่ถามว่าได้ไหมก็ไม่ได้ เกลือ อ่าเนี่ย ผมสามารถใช้เพชรซื้อได้เลย แต่ว่า ถ้าเกิดคุณอยากให้คุ้มก็คือมาดิวพิเศษ ผู้เล่นใหม่แนะนำให้มาดิวพิเศษ แล้วมันก็จะมีนี่ นี่ซื้อไปเลยราคาถูก ปุ๊บ ถ้าเกิดซื้ออันนี้ สิบอันก็ หนึ่งพันแปดร้อย อันนี้ไม่คุ้มนะ อันนี้พันห้า โอเคคุ้ม เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อไอ้ตรงนั้นก็คือพันหกใช่ไหม อ่า ถูกกว่าหนึ่งร้อย อ่ะ เรามาสุ่ม อ่ะ ไม่มีตัวระดับ S โผล่นะ อ้อ แล้วก็ เอ่อ เรื่องของโค้ด เดี๋ยวผมจะให้โค้ดนะ ก็ เอ่อ เอา เอาโค้ดไว้ตรงไหนดี หรือว่าเอาภาพมาแปะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาภาพมาแปะ อ่ะ ก็ใครมาดูถึงตรงนี้ก็คงจะได้ใส่โค้ดกันเป็นที่เรียบร้อย แต่ถ้าเกิดใครดูไม่ถึงก็ เอ่อ เดี๋ยว เอา เอายังไงดี เพราะ เพราะว่าอยาก อยากจะให้คนใส่โค้ด เอ่อ เอาเป็นว่า อ่ะ เดี๋ยวผมแปะภาพ ตอน เอ่อ เดี๋ยวผมแปะภาพก่อนที่จะ เอ่อ เริ่มคลิปก็แล้วกัน โอเค ถ้าเกิดอย่างนี้ก็น่าจะโอเคละ ทุกคนก็จะได้ใส่โค้ดกัน ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไร แล้ว ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ก็เหมือนเดิมนะ ก็จำคำที่สอนไว้ ใช้เพชรยามจำเป็น ตัวละครถ้าเกิด ร้อนเงินจริงๆให้ขายตัว ที่มันเป็น sniper เออลูกเรือปืนเนี่ย ก็คือไอ้นี่ อ่าผมจะขายให้ดู ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะหรือว่าต้องขายลูกเรือมีด อ๋อมีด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 ผิดผิดขอโทษ ผมขอโทษผมผิดไปแล้ว ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นปืน ให้เป็นปืนเนี่ยมีสามอันโอ้ผมพูดถูกแล้วปะโท นี่ขายเลย ถ้าเราเดือดร้อนเงิน แต่ตอนนี้ผมยังไม่เดือดร้อนหรืออะไรผมก็ไม่ขาย ก็คือเก็บไว้ก่อน รออนาคต หรือว่าจะมาทำกิจกรรมก็ได้นี่ ก็จะเป็นกิจกรรมของ เอ่อ นี่ ที่จะให้อัพดาวนี่ แต่ว่าผมว่าสายฟรีน่าจะยากอยู่เพราะมันมีกิจกรรมอัพเพื่อนลูกเรือ เออหมายถึงปลุกอะ ให้เป็น อัพปลุกเพื่อนลูกเรือดาราเอส ซึ่งผู้เล่นใหม่ไม่น่าจะปลุกได้ ชึบ อันนี้ใช้สามสิบอันอ่ะ เออเราได้มาบวกกันสามสิบอันเราต้องใช้หกสิบอันแล้วเราจะหาจากไหนไม่มี หมดแค่นี้จบสิ้น อันนี้ล่ะมีไหม ปึ๊บ อ่ะดูดู ไม่มีโอเค ก็ภารกิจค่อนข้างที่จะเออเหมือนไม่อยากให้เราได้ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะก็ กดสามข้อเหมือนเดิมใช้เพชรยามจำเป็น ร้อนเงินจริงๆขาย เอ่อ ลูกเรือ ที่เป็น sniper ถ้าเกิดไม่รู้ว่าลูกเรือกดขายมาปั๊บ ไม่รู้ว่าลูกเรือไหนคือลูกเรือ sniper ก็ลองจิ้มจิ้มดู อ่ะอันนี้ ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมมันจะมีราคาบอกอยู่ตรงนี้ และอย่างที่สามก็คือพยายามทำภารกิจ ทุกภารกิจเลยอันไหนที่เราทำได้ ส่วนภารกิจใช้เพชรก็ เอ่อ อย่าพยายามทำ หรือทำก็ได้ ถ้าเกิดคิดว่าแบบ อนาคต เอ่อ ไม่น่าจะได้ใช้เพชรเยอะ แต่ผมอนาคตผมต้องใช้เพชรเยอะไง ผมก็เลยต้องเก็บเอาไว้ ขนาดเก็บเอาไว้แล้วยังเอาไปซื้อถัง โอเค บ่นมากพอแล้ว พอพอพอเลิกเลิกเลิก โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ใช้เพชร ยามจำเป็น ถ้าเกิดร้อนเงินขายลูกเรือ ที่เป็น เอ่อ ที่ใช้ปืน สามก็คือพยายามทำภารกิจให้ครบทุกอัน ยกเว้นภารกิจใช้เพชร เราจะ เอ่อ ทำหรือไม่ทำก็ได้ ถ้าเกิดอนาคตไม่จำเป็น ผมรู้สึกย้ำกฎสามข้อนี้บ่อยมาก คลิปไม่จบสักทีหรอกเนี่ย ปะโท